อ่านี่ก็อีกคนนึงพี่จุ๋ม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นั่งกันด้วยกันกับพี่มนตรีแล้วพี่จุ๋มจากพี่มนตรีก็มาเป็นพี่จุ๋มเป็นยังไงมั่งคะรอบนี้มา
ก็รอบนี้มารอบที่สามเนาะ
อืม
ครั้งที่สองนี่ก็คือเราเห็นนะจากเดิมที่ไม่รู้เลยว่าเออเราจะจะเห็นอะไรในว่าแยกระหว่างไอ้ตัวสมมุติตัวอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
ตอนตอนที่ตอนที่ไปพังงานนั้นเห็นเห็นแล้ว
อืม
เราก็เออก็เห็นแต่มันพอกลับไปใช้ชีวิตมันก็ยังมีตัวสุดตัวหนึ่งอะที่เราคิดว่าตัวเรา
อืม
มีความรู้สึกว่ามีตัวเราเพราะอย่างอื่นเนี่ยเราวางวางไปหมดแล้ว
อืม
นิพพานก็ไม่ได้อยากได้มันไม่มีจริง
อืม อืม
อรหันต์อะไรอะไรเงี้ยแต่ไออันอันหนึ่งที่ก็คือไอเราเนี่ยแหละที่เรารู้เนี่ย
อืม อืม มันยังคาอยู่
เอ๊ะ เออมันก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่ายังมีเรารู้ยังมียังมีเราเนี่ยยังมีตัวเอ๊ะมันไม่มีตัวเราแบบไหน
เออ อืม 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 แล้วก็เลยมา
ก็เลย ก็เลยมาอีกทีมาดูว่า
พอพอมาเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เห็นตัวเราแล้วใช่ไหมที่มันเกิดตัวเราตรงจุดไหนใช่ไหม
ใช่ชี้ให้รู้ว่าตัวเรามันมาจากใช่เจอตัวมาแล้วอ๋อไอ้นี่เองอ๋อก็เออก็ไปนั่งหาอยู่นั่นแหละ
อืม <laughs> หานั่นแหละตัวกูนั่นแหละหาใช่ไหม <laughs> อืม
อืมอืมอืมตอนนี้ว่าอ้าว
แล้วอันเนี้ยพูดกับใครได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
มันอธิบายไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะมัน
อืมมันคนละฝั่งเลยอ่ะ
คนละแบบกับที่เราเคยเข้าใจหรือ
อืม อืม
อะไรมาเลยอ่ะมันคนละไม่รู้จะพูด
ตรงนี้มันใช้ความเข้าใจได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้ใช้ความเข้าใจ
เออ ไม่ใช้อะไรสักอย่างเลยอ่ะ
อ่าก็อยู่แบบ
อืม ใช้ชีวิตอ่ะ
ไม่ไม่ อ่า
อืม พี่จุ๋มถึงบอก บอกจะว่า เอาอย่างนี้ก็พูดกับใครไม่ได้เลยสิ อืม
มันพูดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เนาะ
เพราะว่ามันไปมันจากความเข้าใจเดิมที่เขาเข้าใจกันโดยส่วนมากอะนะ
อืม
กับสิ่งเนี้ยมันมันคนละแบบ
อืม
มันคนละอย่าง
อืม
มันเหนื่อยอะถ้าจะต้องไปอธิบายให้เขาฟังแล้วมันก็ใช้ความคิดที่ต้องไม่น่าอธิบายอีกอะ
ใช่ อืม มันคนละโลกกันไปแล้วมันคนละฝั่งไปแล้ว
เออขอ ก็อยู่แบบเป็นแค่ตัวไปก่อนแล้วกันแบบเอออยู่แบบเข้าใจคนเดียวไปแล้วกัน
<laughs> ก็ถ้าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีวาสนาในการที่จะมา เอ่อ มาชี้ทาง มันไอองค์ประกอบองค์ธรรมะที่เป็นธรรมะของแท้ๆที่เป็นพลังพุทธะจะไม่ไหลจะไม่ไหลผ่านอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าร่างนี้จะต้องถูกเอามานำมาใช้งานใช้ประโยชน์ในการชี้ทาง มันก็จะเกิดองค์สภาวะตรงนั้นของพลังพุทธะขึ้นมา
อืม
แต่ตรงเนี้ยก็เอาแค่
เอาตัวเอง
ใช่ทำกิจของตัวเองให้ถึงที่สุด นี่ก็เพียงพอละ
อืม
มันจบนะ แต่มันไม่จบ ถูกไหม
อืมอืม
เออมันจบนะ มันจบตรงที่ว่ามันหมดหลง มันรู้แล้วว่าจุดหลงที่มันหลงตรงนั้นนะมันหลงได้ยังไง
อ่าอ่า อืมก็แค่เห็นไปอืม
พอพอหมดหลงหมดสงสัยแล้วเนี่ย มันก็เหลือแต่ดำเนินชีวิต แต่มันยังไม่จบ ชีวิตมันยังไม่จบ
ไม่ไม่จบอ่ามันก็ต้องเจอ
อ่ามันก็ดำเนินไป
ก็ก็ก็เจอมันไป
ใช่ เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลือก็เป็นมรรคไป อ่าเป็นมรรคตามที่มันใช้สมใช้อย่างสมบูรณ์ของมันอยู่แล้วนั่นแหละ
ใช่ อืม
อืม
มันก็ไม่มีอะไรกับอะไรทั้งนั้นตอนเนี้ย
นั่นแหละ อืม ใช่ ต่างกันไหมกับตอนที่พังงา
โอ้โหคนละแบบเลยแบบโอ้โหไปมาหลายสำนักแล้วก็ยิ่งยิ่งเราไปเข้าใจใน ในความรู้
อืม
เรื่องของธรรมะเรื่อง
อืม
คำพงคัมภีร์ความรู้การปฏิบัติด้วยอะไรเงี้ยมัน double น่ะจากเดิมสมมติคนสมัยก่อนมันก็แค่แบบไม่รู้เพราะว่าเข้าใจผิดแค่นั้นอันนี้โอเคไม่รู้เข้าใจผิดแถมไปยึดเอากับสัญญาหรือความคิดที่เขาวาดที่เราอ่านหรือเราไปวาดมโนอะไรไว้อย่างเงี้ย
อืม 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 ยึดว่าธรรมะตัวนั้นน่ะเป็นจริง
มันก็ แบบนั้นเออจะต้องเป็นอย่างนี้เราวาดภาพไว้ไงมันก็ double เข้าไปทั้งที่กว่าจะเดินถอนกลับเข้ามาอย่างเงี้ย
ๆจังๆ เออ อืม อืม อืม
มันก็ต้องมากกว่าคนสมัยก่อนอีกอะ
ใช่มันหนา มันเหนียวกว่าเดิม
ใช่
เพราะสมัยพุทธะนี่คืออวิชชามันก็แค่แบบความไม่รู้เฉยๆแต่ตอนเนี้ยนอกจากความไม่รู้เราต้องมาถอนความยึดมั่นอีก
แค่เข้าเขาอ่าแค่ ต้องไปคลาย ใช่
ยึดมั่นว่ามีกูรู้อ่ะ กูรู้ในสิ่งที่พุทธะสอน
เออเออเออ
เพราะกูถือพระไตรปิฎก กูถือคัมภีร์ไว้ไง
อืมอืม
มันก็เลยพอมันเข้าใจอะไรบางอย่างได้สภาวะอะไรมันก็ยึดมั่นว่ามีกูได้
อ่า
แต่มันไม่เห็นว่ามีกูนั่นแหละ ตัวกูนั่นคือตัวอวิชชา
เพราะฉะนั้นเราเดินไปไกลกว่าคนสมัยโบราณเยอะเราต้องเพราะฉะนั้นเราต้องถอนกลับมา
ใช่ ใช่
เยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้น
สองเท่า
เลยมีอาจารย์วิทย์จะต้องแบบมางัดไง เลยต้องใช้คำพูดแรงๆกระแทกให้เห็นถึงความมีตัวตนว่าต่อให้มึงมีสภาวะอะไรแต่มึงฟังเสียงกูไม่ได้ใช่ไหมมึงฟังแล้วมึง
อืม อาจารย์ไม่ได้พูดให้เข้าใจคำพูดของอาจารย์อาจารย์พูดแล้วให้เห็นข้างในของเราว่า
ใช่ อืม อืม ว่ามันยังมีเราอยู่
เออว่าว่าตอนนั้นน่ะสภาวะของเราเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม
ไม่ได้ไปให้ไปเข้าใจหรือคำสิ่งที่อาจารย์พูด
อืม
กระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ให้เห็นตัวเรา
เห็นพอพูดแล้วอะไรมันผุดขึ้นมาตรงนั้นน่ะ
เออใช่
อันนั้นแหละคือหัวใจที่เราให้เราเห็น
อืม อืม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สงสัยอยู่ตรงตอนเนี้ย
เห็นได้ไหม
พี่จุ๋มจะแนะนำยังไงเขาได้บ้าง
ถ้ายังมาไม่ได้ก็ให้ฟังอาจารย์อย่าทิ้งฟังไปเลยฟังไปเลยบางทีการที่เราฟังเยอะๆเนี่ยมันจะสามารถจะวางได้โดยอัตโนมัติกับไอ้ความเชื่อเก่าๆเพราะเราหนึ่งความเชื่อเก่าเราต้องล้างด้วย
อืม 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 อืม
เพราะมันเป็นตัวกิเลสเลยแหละ
อืม
ที่เขาเข้าใจว่าโอ้ไปศึกษาให้เยอะๆเพื่ออะไรอันนั้นแหละกลายเป็นกิเลสทำให้เราไปยึดยึดมั่นยึดติด
แต่ถ้าถอดถอนไม่ได้ด้วยตัวเองก็มาหาอาจารย์
ก็ต้องมา